ท่านโยคาวาจรทั้งหลายเวลานี้การเวลาที่จะเจริญพระกรรมฐานเข้ามาถึงแล้วฉะนั้นขอว่าโยคาวาจรผู้เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบพิตแก้วอย่าลืมทรงอารมณ์ความดีในพระพุทธศาสนาอารมณ์ความดีที่จะเตือนกันว่าเสมอก็คือว่าจงอย่าสนใจในจริยาของบุคคลอืน่น อย่าเหยียดหยามคนอื่นอย่าดูถูกดูหมิ่นคนอื่นอย่ายกตนข่มท่านพรา,าการอย่างนี้แปลการของความเลวที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าเข้าถึงอุปกิเลสนั่นคนที่มินทาคนเสียดสีคนเปรียบเลยว่าคนถ้าความดีมีอยู่มากเขาก็ด่าด่าว่าคนน้อย นินทาคนน้อยเสียสีคนน้อยถ้าความเลวอยู่มากก็นินทาเสียสีคนอื่นมากถ้ามีความดีสุดตัวหมดตัวก็หมายกวาการนินทาว่าร้ายกว่คนอื่นไม่มีทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคนที่หมดกิเลสคนที่หมดความชั่วย่อมไม่มองเห็นคนอื่นว่าชั่ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงที่เป็นประโยชาวจรดพิสุสมนเนีงก็ตามวันนี้ก่อนที่จะทำอะไรทั้งหมดจงรักษาอารมณ์เลือกความดีในพระพุทธศาสนาให้ทรงตัวรายการอย่างนี้แปลการทรงฌานจิตจะมีความเยือเกเย็นฌานจะทรงตัวญาณต่างๆที่ได้จะมีความผ่องใส เรือของความดีประเภทนี้ที่องค์สมเด็จพระจอมใจทรงตรัสว่านหนึ่งท่านทั้งหลายจงอย่าสนเจ้าท่านทั้งหลายจงรักษาสินให้บริสุทธิ์ึ้นหนึ่งเราจะไม่ทําลายศินได้ตนเองอย่าไมยุยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นทําลายศินไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทําลายสินแล้วเต่การที่สอง จงรักษานิวรณ์พยายามรักษากําลังใจย้ายนิวรณ์เข้ามาครอบงำขณะที่ทําความดีแต่ความรักในระหว่างเพศเกิดขึ้นให้ใช้กายคตาตาโนติกับอสุภบกรรมฐานเข้าวิตรอนทันทีแต่ความโกรธความย่บ,บายเกิดขึ้นความไม่ชอบใจเกิดขึ้นให้ใช้พรหมิหารศีหรือกศสินสีเข้าวิตรอน แต่ความง่วงจะเกิดขึ้นทำใจเข้มแข็งลืมตาให้กว้างขยีตาถ้ารมพุ่งสร้างจะเกิดขึ้นให้จ้อนาปานุติกรรมฐานโดยเฉพาะคือลมไม่ใจเข้าออกรู้ลมเข้าลมออกไว้เป็นปกติความพุ่งสร้างจะหมดไปและเราต้องเป็นผู้มีสติมีปัญญาไม่สงสัยในผลของการปฏิบัติ ถ้าผลการปฏิบัติเกิดขึ้นให้ใช้กำลังใจที่บริสุทธิ์ผลของเข้าพิจารณาว่าเป็นความจริงหรือว่าเป็นอุปาทานหลังจากนั้นทรงพรหมิหารสีให้เป็นปกติพรหมิหารสีเป็นความดีที่เลี้ยงทั้งสมาทั้งศีลทั้งทานและวิปรสนายานบุคคลใดทรงพรหมิหารศีลได้บุคคลนั้นก็มีศีนบริสุทธิ์ และสมาธิริะานสมาบัติเขาทรงตัวปัญญาก็แก้วกล้ามีเฉียบฉลาดสามารถกำจัดกิเลสได้เป็นสมุทเทหารถ้าสงอาการอย่างนี้ได้ต้องทำให้ครบท้วนอย่าคิดว่าเป็นประเพณีถ้าละราดความดีขั้นเปลือกในพระพุทธศาสนานี้เราจะไม่มีโอกาสพบความสุข จะพบความทุกข์นั่นก็คือนรกเมื่อทรงความดีตามนี้ได้แล้วหลังจากนี้ไปก็เจรณาตามคำสอ,สอนขององค์สมเด็จพระบัททิแก้วที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าโยอยาติดในโลกธรรมทั้งแปดประการด้วยยาหวันไหวให้เข้าใจตามความเป็นจริงว่าคนก็ดีสัตว์ก็ดีที่เกิดมาในโลกนี้ แม้แต่ว่าทุธาที่ไร้วิญญาณหรือรูปปั้นที่ไร้วิญญาณก็ต้องกระทบกระทั่งกับอาการเขาโลกธรรมแปดประปการคือเขาไม่กระทบแต่อโกกรกธรรมเข้าไปกระทบเขาเองโลกธรรมแปดประปการคืนหนึ่งได้ลาบมาสองเสื่อมลาบอันนี้คนก็ดีใส่คนดีก็ต้องมีการหวังได้ ถ้าเราไม่ได้แล้วก็อดตายก็มีความจําเป็นจะต้องทำํำจะต้องสแสวงหาก็ขอสแสวงหาด้วยความบริสุทธิ์ผุดของอย่าคดอย่าโกงอย่าลักจ่กโมยอย่ายื้อย่าแย่งของของเขาชีวิตของเราเลี้ยงไม่มากมันก็ทรงตัวและต่อไปมันก็ต้องตายต่อมาได้ราบและความเสื่อมราบก็ต้องสลายมีขึ้นอีก เพื่ลา,าบที่ได้มาเราได้มาเพื่อใช้สอยฉะงนั้นเราก็ต้องมั่นใจว่าลาบที่เราได้มานี้มันก็ต้องหมดไปวันหนึ่งขนาดรวมความมั่นได้ลาบมาแล้วอย่าดีใจเกินไปอย่าลืมตัวคิดว่าทรัพย์สมบัติส่วนนี้จะอยู่กับเราตลอดการตลอดสมัยแต่ว่าท่านลาบสลายตัวไปเราก็ไม่เสียใจเพราะทราบอยู่แล้วว่าจําเป็นต้องใช้ ในโลกธรรมคู่ที่หนึ่งจำไม่ดีว่าอย่าสะเทือนใจคืออย่าดีใจเมื่อได้หลับอย่าเสียใจมาหลับหมดถือว่าเป็นเรื่องธรรมดารายการที่สองการได้ยศถาบรรดาศัก์ะยศะถาบรรดาศักดิ์เสียไปไอันนี้ก็เป็นของปกติเหมือนกันเขายกย่องสรรเสริญเราได้เขาก็ตบเราให้ตกเราได้เหมือนกัน เขาชูเราได้เขาก็เหวี่ยงเราลงได้อย่าไปสนใจกับลาบยศเสริญสุข <c oughs> เรื่องยศถาบรรดาศักดิ์อย่าสนใจให้มากเกินไป <c oughs> ท่านให้เรารับเลิกคิดอยู่เสมอว่าท่านให้เราได้ท่าน,นถอนถอดถ,ถอนเราได้เอาคืนได้เหมือนกันท่านให้มาเราพอใจท่านดึงเอากลับไปเราไม่เสียใจทําใจปกติถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา คนมียศถามรรดาสักขนาดไหนก็แก่ตายเหมือนกันคนไม่มียศถามรรดาสักก็แก่ตายเหมือนกันแต่ว่าความสุขความทุกข์ไม่ได้อยู่ที่มียศหรือไม่มียศมันอยู่ที่ความเฉลี่ยหรือสุขภพถ้าเราไม่เกาะติดในยศไม่เสียใจมายศหมดไปชื่อว่าเป็นคนเฉลาดหัวขนก็ครอบให้เมื่อไรก็ได้ เขาจะโยนทิ้งจากหัวเราไปเมื่อไรก็ได้เป็นเรื่องของเขาเราก็สบายใจทําจิตให้เป็นอุเบกขาคือวางเฉยแต่รมทั้งสองอย่างได้ยศมาก็เฉยไม่กระโดดโลดเต้นยศหมดไปก็เฉยไม่กระโดดโลดเต้นจิตก็ป็นสุขก็ต่อไปคู่ต่อไปคือน,นินทากับสัรเสริญ นินทากับสรรเสริญนี่จะว่าแต่คนที่มีชีวิตสัตว์ที่มีชีวิตเลยถูกนินทาและถูกสรรเสริญแม้แต่รูปปั้นวัตถุธาตุต่างๆที่ไม่มีจิตใจก็ยังถูกนินทาและรับการสรรเสริญร่วมวามว่าคนในโลกนี้เราหาคนดีจริงๆยากคนดีจริงๆก็ได้แก่พระอราหารันเราหายากหน่อย ฉะนั้นคนในโลกนี้คนที่มีกิเลสมากกว่าคนที่หมดกิเลสเราต้องรักษากำลังใจไว้บ้งกับปกติเพราะเรารู้ตัวอยู่เสมอว่าเวลานี้เราอยู่กับคนที่มีกิเลสกิเลสคือความสุกปรกของจิตเมื่อจิตสุกปรกบปากของเขาก็สุกปรกด้วยมือเท้าร่างกายของเขาก็สกปรกด้วย ในเมื่อเราอยู่กับเสียงสุขกปรกแล้วก็ต้องระมัดระวังจะตกใจเมื่อความสุขกปรกมันเข้ามาถึงถ้าความสุขกรปรกเข้ามาถึงคือการนินทาเขาดีการสรรเสริญก็ดีเราทําใจวางเฉยเหมือนกับเราอยู่กลางแจ้งแดดออกก็ยอมรับความร้อนถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาฝนตกก็ยอมรับความเย็นถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถือว่าเราจะไม่ดีหรือไม่ชัว่วก็ความร้อนและความเย็นเราจะดีใจชั่วจะมีความเป็นสุขแลอไม่เป็นสุขอยู่ที่ผลการปฏิบัติข้อนี้ชั้นใดแม้คํานินาทาดสานเสญก็เช่นเดียวกันถ้าใครเขาส้นเสริญเราเราก็วางคําสวนเสญไว้ทําท่ามันดีใจแต่ชัยเฉย ใครเขาเนินทาแล้วก็เย็ดสร้างความเดือดร้อนอยากสร้างความสะเทือนใจคิดว่าคนนินทาคนก็คือคนเลวคนสังเสริมคนพูดไม่ตรงตามความเป็นจริงก็คือคนเลวในเมื่อความเลวเราไม่ต้องการล้วก็ไม่ติดในคำเนินทาและสังเสริมวางเฉยทั้งสองอย่าง ถือคติที่องค์สมเด็จพระสัมมาทัมพุทธเจา้าทรงตรัสว่าเนินทารสรรเสริญเป็นธรรมดาของชาวโลกเขาชมเราว่าดีถ้าเราเลวเราก็ไม่ดีไปตามคำเขาพูดเราเลวถ้าเราดีเขาติเราว่าเลวแล้วก็ไม่เลวไปตามคำเขาพูดรวมความเราจะดีแล้วเราจะเลวยุท่ผลการปฏิบัติย้อนหลังเข้าไปบรรดาาทพุทธบริษัท อารมณ์ที่ทรงสเกตข้างความดีอารมณ์ที่ทรงปลื้มข้างความดีเรามีครบผลไหมอารมณ์ที่ทรงกระแพกระพีข้างความดีคือปุเพนิวาสานุติยานการระลึกชาติเราทําไม่เสมอเ้่องตัวหรือเปล่าแก่งข้างความดีในพุทธเจ้าที่พุทธเจ้าสอนสอนคือทิพยคุยานและจุดตัวประปาติยานท <c oughs> ี่ทรงตัดไว้ในธมบริการสตดเราทำาคร่องตัวหรือเปล่าหลังจากนั้น จงเอาใจของบรรดาทุกท่านไปตั้งไว้ที่นิพพนนานคือใช่พระนิพพานเป็นอารมณ์ทำจิตโดยนิยมคิดว่าขึ้นชีวอว่านุสโลกเป็นทุกเต็มไปด้วยความสุขโรกโซโครมีแต่วความวุ่นวายเทวดาเระพรมมีสุขชั่วคราวอยู่ได้ไม่นานเท่าไหร่ก็ต้องเสด็จกลับความสุขจริงๆอยู่ที่นิพพานหลังจากนั้นก็ตั้งใจไว้ว่าขึ้นชื่อว่าการเกิด การเป็นมนุษย์ก็ดีเป็นเทวดาก็ดีเป็นพรหม,มก็ดีจะไม่มีสำหรับเราและพยายามริดรอนโลภความโลกในการให้ทานในจา,าระนุสติรมาทานริดรอนความโกรธด้วยพรหมิหารศี่ริดรอนความหลงในจิตใจดีเข้าใจตามความเป็นจริงตามพิกลาม,มากีนี้คือไม่ติดในมนุษย์โลกเทวดโลกอมตะมนุษโลกเอล,ละบรรดาท่านพทุทธบริษัท เวลาที่จะพูดหมดแล้วตอนนี้ไปบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบระที่แก้วให้ทำสมาธิและวิปัสสนาญาณตามกำลังของท่านจนกว่าจะถึงเวลาสองทุ่มเขาจะเปิดแผ่นเสียงอุทิศส่งสนแม่มแนวนจบหลังจากนั้นไปขอทุกท่านตามกิจจะสบายการเรินของท่านในตอนนี้ท่านจะนั่งจะนอนจะยืนก็เดินก็ได้ตามอธัธยาศัย ขอปฏิบัติในที่ของตนอรบัญดาท่านพระสุชานิในกัททนขอโุติปตะเพียงท่านนี้